วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการยิง AGM 65 Maverick ขั้นตอนแรกเข้า Control ขั้นตอนที่ 2 ไปที่หมวดหมู่ Weapon แล้วก็ไปตั้งค่าWeapon Lock ของ Air to Ground Missile ตั้งปุ่มที่ถนัด จากนั้นก็ตั้งปุ่ม ยิง Air to Ground Missile ต่อเลย พอตั้งเสร็จแล้วก็ให้คุณพิมพ์คำว่า ST โอเค พิมพ์ STA ก็พอเจอแล้ว ต้องตั้ง Side Stabilizer ด้วยนะครับ มันจะง่ายสำหรับการยิง Maverick มากขึ้น โอเค ถ้าตั้งเสร็จแล้วคุณก็สามารถยิง Maverick ได้ง่ายๆแล้ว โอเค ขั้นตอนแรก สำหรับการยิง ตั้งปุ่ม Stabilizer เป้าให้เรียบร้อย มันจะมาเป็นอย่างนี้ คุณได้ปุ่มแล้วกด V มันก็จะเห็น Target แล้วคุณก็กด ล็อก แต่ต้องระวังเรื่องให้มันติด โอเค งี้คือติดแล้ว แล้วก็ยิงได้เลย Easy ข้อควรระวัง Maverick รุ่น B ยิงตอนกลางคืนไม่ได้นะครับ ถ้ายิงได้ต้องรุ่น D เท่านั้น ล็อกสิวะ ล็อก ล็อก อ่ะ ทำไมมันไม่ล็อก